สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูมาราตรีเหมือนละไมอีกแล้วนะคะ และเราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของข้อเท็จจริงนะคะ และก็ข้อคิดเห็นนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เวลานักเรียนอ่านหรือฟังเรื่องอะไรแล้ว นักเรียนเชื่อทุกเรื่องหรือไม่ เพราะเหตุใดคะ ก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้ยั้งคิด ก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้ยั้งคิด สติติดตามดู รู้วิถี คำเขาบอกเรื่องเขาเล่า ฟังเข้าที แต่ความจริงอาจไม่ดีดั่งวาจา ได้โยนยินสิ่งใดอย่าใจร้อน ค่อยผันผ่อนพินิจคิดค้นหา ฟังแล้วตรองมองด้วยจิตพิจารณา เห็นคุณค่าจึงค่อยดำเนินการ เขาว่าดีดีอย่างไรให้รู้แน่ ใช่ดีแค่ปลายลิ้นยินคำหวาน แม้นหลงเชื่อพลาดไปใจร้าวราน จงคิดอ่านพิเคราะห์เหมาะหทัย หากนักเรียนได้อ่านหรือรับสารแล้ว นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ พิจารณา ไตร่ตรอง ควรฟังหูไว้หูก่อนมาทุกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นกันค่ะสำหรับข้อเท็จจริงนะคะ ลักษณะของข้อเท็จจริง จะมีความเป็นไปได้เสมอ เป็นเรื่องจริงมีอยู่จริง พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ มีหลักฐานอ้างอิง ไม่ใช่ความเชื่อที่เชื่อต่อๆกันมา ไม่ใช่การคาดเดาหรือคาดคะเนไปเองค่ะ ตัวอย่างข้อเท็จจริง จังหวัดขอนแก่นอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักเรียนคิดว่าจังหวัดขอนแก่นอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจริงหรือไม่คะ เราสามารถพิสูจน์ได้ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้น จังหวัดขอนแก่นอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงเป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่ข้อคิดเห็น พระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออกและตกทิศตะวันตก สามารถพิสูจน์ได้มีหลักฐานอ้างอิงว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออก และพระอาทิตย์จะตกทางทิศตะวันตก ต่อไปค่ะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า พระลักษณ์เป็นน้องชายของพระราม ไฟเขียวหมายถึงสัญญาณที่ให้รถแล่นผ่านไปได้ จะสังเกตเห็นได้ว่า ข้อความเหล่านี้นะคะ คือสิ่ง ที่สามารถพิสูจน์ได้ มีหลักฐานอ้างอิงและเป็นเรื่องจริงค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริง ต่อไปจะเป็นลักษณะ ของข้อคิดเห็นนะคะ ข้อคิดเห็นค่ะ มีลักษณะดังนี้ค่ะ มักจะมีคำว่าอาจ อาจจะ น่า น่าจะ ควร ควรจะ นะคะ เป็นการแสดงความรู้สึกของใครก็ได้ เป็นการคาดเดาหรือคาดคะเน เป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้เขียนเอง เป็นข้อเสนอแนะ เป็นความเชื่อโชคลางที่เชื่อกันมาแต่โบราณค่ะ ตัวอย่างข้อคิดเห็น ซึ่งข้อคิดเห็นนั้นยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ไม่มีข้อวินิจฉัยว่าเป็นจริงนะคะ ตัวอย่างนะคะ คนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิต นักเรียนคิดว่าคนเรียนเก่งอย่างเดียวจะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องมีความพยายามด้วย หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้เรียนเก่งเสมอไป นักเรียนคิดว่าจริงไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของข้อคิดเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยดีที่สุด ซึ่งเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าระบอบประชาธิปไตยนั้นดีที่สุด อันนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ยิ้มของเธอทำให้โลกนี้สดใส ยิ้มของเธอทำให้โลกนี้สดใส ซึ่ง อาจจะทำให้เธอคนนั้นนะคะ สดใสเพียงคนเดียว แต่กับหลายๆคนอาจจะไม่สดใสก็ได้ จริงไหมคะ อันนี้จึงเป็นข้อคิดเห็น ต่อไปค่ะ แมวเชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชค ภูชี้ฟ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ฉันชอบมาก ที่ฉันชอบมาก แสดงว่าเป็นข้อคิดเห็นของเราเอง เป็นการแสดงความรู้สึก นะที่เรารู้สึกว่าภูชี้ฟ้าเนี่ย เป็นสถานที่ที่เราชอบ ถูกไหมคะ ถ้าเป็นลักษณะของการแสดงความรู้สึก ความคิดเห็นของเรา หรือเป็นการคาดเดา นะคะ เป็นข้อเสนอแนะต่างๆ ในลักษณะนี้จะเป็นข้อคิดเห็นค่ะ สรุปให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าข้อเท็จจริง 1. มีความเป็นไปได้เสมอ 2. มีความเป็นจริง 3. มีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้ 4. มีความสมเหตุสมผล ส่วนข้อคิดเห็นเป็นการแสดงความรู้สึก เป็นการแสดงการคาดคะเน มักมีคำว่า อาจ อาจจะ น่า น่าจะ 3. เป็นข้อเสนอแนะ มักมีคำว่าควร ควรจะ เป็นการแสดงความคิดเห็น เป็นความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผล ไม่มีข้อพิสูจน์ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้ามีคำเหล่านี้ในข้อสอบ คำว่าอาจ อาจจะ น่า น่าจะ ควร ควรจะ ให้นักเรียนตอบได้ทันทีว่าเป็นข้อคิดเห็นค่ะ สรุปความรู้นะคะ การที่เรารู้จักแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากการอ่าน การฟัง จะช่วยให้เรามีเหตุผลในการตัดสินใจ ไม่หลงเชื่อสิ่งต่างๆโดยง่าย ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ในการแสวงหาความรู้จากการอ่านและการฟังอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเมื่อนักเรียนสแกน QR code แล้วนะคะ นักเรียนจะเจอหน้าตาใบงานเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะ พิมพ์ไม่ใช่เขียนสิคะ พิมพ์ชื่อนะคะเช่นชื่อมาราตรีนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ไปนะคะ มาราตรี นามสกุล เหมือน ละไมนะคะ นักเรียนก็ใส่ชื่อนักเรียนนะคะ เลขที่เท่าไหร่ นักเรียนก็ใส่ไปนะคะ ชั้นป. 5 เมื่อใส่ไปแล้วนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ใส่ปกติ เขาบอกว่าอ่านคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนคำตอบว่าเป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงนะคะ ข้อที่1 ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง นักเรียนก็ลองวิเคราะห์ดูจากที่นักเรียนเรียนมานะคะว่า ข้อ1เนี่ยเป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริง ถ้านักเรียนคิดว่าข้อ1ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง เป็นข้อเท็จจริง นักเรียนก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ ลงไปในนี้ แต่ว่านักเรียนต้องพิมพ์เต็มๆนะคะ เช่น ข้อคิดเห็นสมมุติอันนี้นะคะคือข้อคิดเห็นสมมุตินะคะคุณครูสมมุติข้อคิดเห็น นักเรียนก็พิมพ์ลงไป นักเรียนก็ไปข้อ2 ถ้าชลบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย จริงไหมนะคะ มันสามารถพิสูจน์ได้ไหม หรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็น นักเรียนก็ลองวิเคราะห์ดู สมมติข้อ2 นักเรียนก็พิมพ์ไปนะคะ ข้ออะไรดีล่ะข้อเท็จจริง เนี้ยค่ะ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 10 ข้อนะคะ จนครบ 10 ข้อ 6 7 8 9 10นะ จากนั้นให้นักเรียนกดคำว่า finish ขึ้นไปนะคะ ก็จะเจอหน้าที่เดี๋ยวจะให้นักเรียนกรอกนี่จะ ขึ้นหน้านี้นะคะ ขึ้นคำว่า enter your full name ก็คือให้นักเรียน พิมพ์ชื่อลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นนักเรียนชื่อเมื่อกี้คุณครูใส่คำว่ามาราตรี นักเรียนก็พิมพ์ชื่อของตัวเองนะ เหมือน ละใหม่ จากนั้นนักเรียนก็กด นะคะ กดส่ง นะแค่นี้ค่ะ ตกลงแล้วข้อมูลทั้งหมดนะคะ ใบงานของนักเรียนเนี่ยก็จะขึ้นมาคุณครูก็จะเห็นนะคะ คุณครูก็จะเห็นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ใส่ชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะคะ 10 ข้อนี้นะคะ 10 คะแนน นักเรียนลอง ทำลองตั้งใจทำดูนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ข้อคิดเห็นนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ส่วนอันนี้นะคะให้นักเรียนไว้สแกนนะคะทำใบงานค่ะ ขอบคุณค่ะ